เกมอื่นผมต้องแบบ นี่ผมก็ดักครับผมดัก ถ่ายไปฟิกถ่ายสองครับผม ร้อยครับตายครับผม ตอนนี้ผมเอาแก๊สต่อยนะ ดูครับผมกดล้างให้เพื่อนผมก็ถ่ายแก๊สครับผม ตาย ตาบินผมถ่ายซาต้ามาให้เพื่อนครับผม โอ้ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม NAMENICK นะครับวันนี้อยู่กัน วันนี้ผมกดมากับ ไซซีนะครับผม นี่ผมก็เล่นเป็นเทนนะตำแหน่งโรมมิ่งครับผม ไม่รู้ว่าฮายาเตะได้มาด้วยไหมนะครับผมจำไม่ได้แล้ว
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
นี่ผมก็มายึด L ซ้ายก่อนเลยนะ เดินวนไปวนมาครับ ยิบเสิร์ฟมาให้เพื่อนนะ ช็อตนี้ก็มาดู buff ครับผมแล้วก็พิมพ์บอกนะว่าจบบนนะครับผม
โจมตี
เกียรติยศ
Florentino
ผมก็มา gank offlane นะผมก็ flick ไถ่เลยนะ เลนก็ flick หลบครับเสีย flick คู่เลยผมก็เสียพอเลนก็เสีย flick นะ แกเข้าไปเล่นบนนะครับผม แล้วก็มาช็อตนี้เราก็มาช่วย mage เคลียร์ครับผม นี่ผมจะพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะผมก็ช็อตนี้ผมก็จะมา gank lane ล่างแล้วผมเพราะว่าฟอร์เรนฟิกแล้วนะ ถ่ายไม่โดนครับผมช็อตนี้ตายไหมวะฟอร์เรนตัวนี้เวอร์จัดนะครับผมเม็ดอดีตเป็นม่วงนะ ตอนนี้น่าจะเม็ดเม็ดฟ้านะ ผมเจอเข่าเกมก่อนมันที่ผมจะมากดเกมเนี่ยผมก็เจอเข่าแล้วครับผม เล่นโหดมาก
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ข้าจะสู้เพื่อสิ่งดีงาม
สตาร์บินมาผมก็ถ่ายมาครับ ตีผมเด้งนะ ตายครับ ต้องรีบเราช็อตนี้เราเราก็ต้องรีบเดินไปดูมังกรนะ เคฝั่งมันไม่ตีมังกรนะผมเราก็ เดินเลยนะ ก็โซนให้เพื่อนนะผม เดินอ้อมมาผมถ่ายแก๊กมาให้เพื่อนครับผม สับไป ตายครับแยกย้ายแล้วก็
แจ๋ว
ให้เพื่อนแยกย้ายกันไปฟาร์มครับผม แถวนี้ผมรู้นะฟอร์เรนอยู่ในพุ่มอ่ะผม เชิงนะ ปิดออก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ห้าวเองครับผมตาต้าบินผมตายนะ ช็อตนี้ผมพลาดนะ ตัดตัวนี้ก็ตัดมา เกิดเลยนะครับผมลิงก็เอา dark ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมก็จะมาย้ำฟอร์เรนบ่อยหน่อยนะ เกมนี้ครับในช็อตนี้
ป่ามาช่วยที
ก็กะเอาฟอร์เรนคาร์บอครับช็อตเนี้ย เลยมันโหดเกินไป ตายไหม ตายครับตายถึงจะโหดแค่ไหนก็ตายอยู่ดีนะ นี่ใกล้จังหวะนี้ใกล้สี่นาทีแล้วนะนะครับผมก็ เดินพยายามเดินมาให้ carry เห็น ช็อตช็อตนี้เราต้องรีบขึ้นบนนะ
ระวัง
งั้นป้อมบนแตกได้ครับผม
ศัตรูเลน
เพราะว่าสี่นาทีแล้วนะครับนะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเรา
รีบช่วยเพื่อนเคลียร์นะ โอเคครับป้อมเกือบแตก ผมพลาดด้วยผมขึ้นมาช้าไปหน่อย เกมอื่นผมต้องแบบ นี่ผมก็ดักครับผมดัก ถ่ายไปฟิกถ่ายสองครับผม ร้อยครับตายครับผม ตอนนี้ผมเอาแก๊งต่อยนะ ดูครับผมกดล้างให้เพื่อนผมก็ถ่ายแก๊กครับผม ตายครับ เล่นเทไม่ต้องกลัวตายนะครับผม
โจมตีป้อมศัตรู
ตอนนี้ผมก็ดักลึกเลยนะ โซนลึกๆเลยให้เพื่อนตีป้อมบนนะผม ตีไม่ได้ครับซาต้ามานะ ยาวสไลด์ไปแล้วอ่ะ ครับผมได้คิวมานะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีกนิดก็พิมพ์ เอฟ ซี หยาน อย่างเดียวแล้วผม ว่างก็มาช่วยเพื่อนเคลียร์คลิปนะ จริงที่จริงเราต้องไปโซนนะแบบ เปิดพุ่มเปิดแมป
กำลังไป
ต้องมาเดินดูนะว่าลิงอยู่ไหนนะ ลิงอยู่ฟาร์มอยู่ครับ
กำลังไปป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช็อตนี้สตาร์บินใส่ผมเลยนะไม่มี passive ด้วย ร้อยแตกครับผมพ่ายแล้ว ตัดมาเกิดมาเลยครับผม
ป้อมศัตรูเลย
พี่ ล้างให้ไม่ทันนะ
กำลังเสริม
ลาดตายก่อนนะผม ไถสตาร์เข้าไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลนบนโดนครับป้อมแตก
Destroyed. Enemy ultimate.
ช็อตนี้ทีมเราพลาดกันหนักครับ
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์เลนก่อน รวมตัว
เวฟกลางครับ ผมต้องการกลางให้หน้าที่จริงอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเรา
ช็อตนี้ไม่รู้ว่าป้อมกลางแตกหรือเปล่านะผม ไม่แตกครับไม่แตก ถึงเหลือเลือดนิดเดียวก็ดีกว่าแตกนะ
โจมตี Florentino
ตอนนี้ผมก็เดินมาดูนะผมเผื่อทีมฝั่งตรงข้ามเขาตีอยู่นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
เรียบร้อยครับ ตีดาร์กไปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่ผมโดนแก๊กหยุดอะ
ถูกโจมตี
ไหนแก๊กมานะ อย่าพยายามเล่นครับผม ก็ถ่ายลิงไปให้ครับผม เพื่อนผมตักมานะไม่เกี่ยว พี่แก๊กเพื่อนผม หลุดไปข้างหลังผมล้างผมถ่ายแก๊ก
Super creep
พี่ไม่ตายนะ
ออกไปแล้ว
ถ่ายซาต้าต่อครับผม ตายครับผม late game เราไหวแน่นอนครับเกมเนี้ย อย่างนะอาจก็สับแรงครับผม late game
ช่วยด้วย
ฟิกไถ่ไปครับผม ก็สับผิดได้ไหมนะ ดินรอดแล้ว ที่ผมตายผมก็ตัดมาตอนผมเกิดเลยนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพื่อนผมก็ทักมาไม่หยุดเลยช็อตนี้
เคลียร์ creep เลน Dark
เฮ้ยช็อตนี้อีลินลึกนะครับผมผมก็ต้องปิดช่วยเพื่อนนะ ก็เดินดักไว้เฉยๆนะให้เพื่อนฆ่าไป
An enemy has been defeated.
จะนำทางแก่พวกเรา
ฝั่งตรงข้ามก็ตีมกรไปนะ ของเราก็ต้องรีบเปิดดาวครับผม ต้องเดินโซนไล่ให้เพื่อนนะ บาทก็พยายามเล่นอยู่ครับผม ช็อตนี้ก็ได้แลก object กันไปนะครับผม
พุ่มไม้ด้วย
เกือบโดนแจ็คดึงนะ เรนจะได้ครับเรนติมาโอ้ยผมกดล้างผมโลกจัด ต้าบินผมถ่ายซาต้ามาให้เพื่อนครับผม เฮ้ยช็อตนี้ผมไม่มีล้างนะ ไม่เก็บนะ พลิกไข่อีลินผมโดนขัด กลับไปเจ็บอยู่ครับผม อย่านำอยู่ครับผม ปาดมา
An enemy has been defeated.
รอไว้ครับผม ช็อตฝั่งเราไม่มีใครตายนะ
เพื่อสิ่งดีงามทั้งหมด
อีผมถ่ายพลาดอ่ะ ยังรอดอยู่
โจมตี Dark Slayer ออกมาแล้ว Florentino
นี้ก็วาร์ปเข้ากลับบ้านนะผมจะตีเลือดนะ ช็อตนี้อาจจะไม่ได้ตัดนะครับผม เดินไปช่วยเพื่อนครับผมเวฟแวนการ์ดดัน หน้าป้อมฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
Team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เกียรติยศแด่ราชาที่แท้จริง
เปิดแมปเพื่อนนะเพื่อเห็นว่าไม่ อุ้ยอย่าโดนดึงช็อตนี้ ไง วิดรอดอยู่ครับรอดอยู่ เกือบตายนะ ยังไม่มีล้างด้วย
เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
แบบนี้เราก็ต้องรอหย่าครับแล้วแล้วเราถึงจะค่อยเล่นได้นะไม่งั้นอาจจะแบบ ตายกันได้ครับผม จะทำให้เกมเสียนะ ฟอร์เรนมาผมถ่ายไม่ได้นะถ้าผมถ่ายฟอร์เรนอันติผมผมก็อาจจะตายเองครับผม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เราแพ้ฟอร์เรนนะ ถ้าฟอร์เรนอันติโดน เราแพ้ครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แจ็คดึงน่ากลัวมากเกมนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ก็พยายามหาเล่นนะ
ถอย ถอย
object เกิดแล้วหน้าไปเอา object มาครับช็อตนี้ อยากทำล่างก่อนนะเราค่อยถึงเอาได้
แค่เอื้อม
ไม่แน่เราก็รอเปิดดาวครับผม แก๊กดึงอย่างเดียวเลยอ่ะ
โจมตี Dark Slayer
ปกติเพื่อนตี dark นะเพื่อนก็ตี dark เลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต้องมาดูมังกรนะเผื่อมันจะสวบมังกรเราระหว่างเราตี dark อุ้ยจะตายอ่ะ สับไปไม่ทันครับผมโดน stun ก่อน นี่ผมก็พยายามฟิกไผ่แก๊กล้างครับผมไม่งั้นนะน่าจะได้สักหนึ่งศพสตาร์บินว่าวมาช็อตนี้มุลาดโดนดึง กดล้างไปล้างไม่ทันนะ เรนตีมายัดมาลำมา กระดอก ไผ่มา ไง หยาดเข้าไปลำลำร้อย เนี่ยนี่ผมแทงป้อมให้หยาดนะให้หยาดลำเลยนะ ยืนแทงนิ่งๆนะ ก็หยุดแทงครับผมก็ ก็สับไปครับผม โดนป้อมยิงเรียบร้อยผมแตก แต่ฝั่งตรงข้ามเขาเอ็ดเลยนะ หรือได้เอ็ดนะ ก็รอมันกัดเข้าครับผม ก็ตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีป้อมเรียบร้อยครับเกมนี้ก็จบ กันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณคุณผู้ชมที่กดติดตามผมด้วยนะครับผมอยากหนึ่งพันซับไวๆแล้วนะ ติดตามด้วยนะครับผม ไปครับ